สังคมอ่ะไม่ให้ความเป็นธรรมผม
เพราะ
มาดราม่าผมว่าผมอ่ะคอยบล็อกแสงนักร้องไอ้มือกีตาร์
อ่า
คอยบังมือกีตาร์เนี่ยทำไมต้องกีดกันทำไมต้องกันซีนมือกีตาร์ตลอดเวลาด้วยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เออผมตกเป็นจำเลย
คือ เหมือนไปดังคนเดียว
เออ
ดังคือในระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยจะมีคนส่งเข้ามาเยอะบอกว่า ฝากกล้องจับที่มีนบ่อยๆหน่อย
ผมมึงหันรับกล้องเลยนะ เดี๋ยวนี้มึงรู้มุมนะ
ทำไมอ่ะคือคือปอยมีปอยหวานนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แสงเข้าเยอะครับเดี๋ยวนี้ดังกว่านักร้องแล้ว
เออ เหรอ จริงป่ะ
มือกีตาร์
คือผู้หญิงชอบมากเลยส่งเข้ามาเนี่ยอยาก
ชอบมาก
พี่มีนพี่มีนพี่มีนทุกคนเลยอ่ะ
นี่ผมมาแก้ข่าวเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ทุกวันนี้ทุกสังคมอ่ะไม่ให้ความเป็นธรรมผม
เพราะ
มาดราม่าผมว่าผมอ่ะคอยบล็อกแสงนักร้องไอ้มือกีตาร์
อ่า
คอยบังมือกีตาร์เนี่ยทำไมต้องกีดกันทำไมต้องกันซีนมือกีตาร์ตลอดเวลาด้วยอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เออ
แต่
คือ
ผมตกเป็นจำเลย
เหมือนไปดังคนเดียว
เออ
ดังคนเดียว
เออ
ฉายาเขาคือเรือจ่ายเรือจ้างนี่เหมือนกันจ่ายเรือจ้างเหมือน
จ่ายเรือจ้าง
เออ
กัน
ลักษณะเหมือนป๋องเรือจ้าง
เหมือนกันเลยพี่เหมือนกันเลย
ไม่ ชื่อเหมือนกันเฉยๆแต่ลักษณะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
โอเคเอ่อทางฝั่งของมีนครับเชิญเลยครับ
ก็ ชีวิตเกินร้อยครับ ตามพรีเซนเตอร์ทุกคนบนนี้
ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
ชีวิตเกินร้อยใช่ครับ
นี่นะครับ
ตามสโลแกนครับ
อ่าเนี่ย ทำไมอ่ะมีคนเนี่ยทุกคนนี่ตรงมีนพูดดีจังมีนพูดดีจัง
พูดอะไรก็ดี
ไม่เห็นพูดอะไรเลยพูดเมื่อกี้เนี่ย ทำไมวะ
เสน่ห์มันบังตาพี่หนุ่ม
เรือจ้างผมดีครับเขา train ผมดีเขา
แสงมันกำลังลง
นี่
train ผมมองกล้อง
เด็กแสงมัน
เอาอีกแล้ว
เหมือนนะ
กำลังลงช่วงเนี้ย
ตอนนี้เหรอ
ทำอะไรก็ดีไปหมด
จริงเขาเพิ่งมาเป็นหรือเป็นมานานอะไรอย่างงี้ที่ที่แสง
เพิ่งมาเป็นเพิ่งมาเป็น
จากอะไรเนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไรเนี่ย
พอมันโตไงเด็กมันโตหน้ามันเริ่มเข้ารูป ไปดูรูปมันสมัยก่อนดูไม่ได้เลยพี่หนุ่ม
อุ้ยจริงเหรอ
เออเนี่ยพอปีสองปีเนี่ยพอหน้าเริ่มเข้ารูปปุ๊บกงกล้ามเริ่มมาฟิตเนสฟิตเนสหน่อย
เออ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 
ถอดเสื้อ
ขอโทษนะคุณไปเล่นกับผม
เออเล่นด้วยกัน
เออเออ
แต่แบบสะบัดผมนี่โอ้อะไรก็ดีไปหมด
พูดไปกันเท่านั้น
ทำไมครับมันว่าไง
ก็เนี่ยทุกคนส่งมานี่ดูดิ
เขาอยากให้มีนพูด
ว่า
เนี่ยพี่มีนหล่อมากพี่มีนพูดดีนี่นะพี่มีนพูดดี
เอา เอา
อืม
หล่อเข้มมากค่ะพี่มีนพูดดีมากค่ะด้านข้างเหมือนแบมแบมนี่พี่มีนหล่อมาก
อ่า
อย่ากันซีนพี่มีน นี่ กันซีนอีกแล้ว
นี่
เห็นไหม แล้วอย่างเงี้ย แล้วมีอะไรครับและนี่คือวงมีนแอนด์เฟรน
อ่า
มาอย่างนี้แล้ว
อีกหน่อยซื้อรถตู้แล้ว
ต้องมาอีกรอบนึงนะ
เนี่ย คือคือ
ผมจะเคลียร์เรื่องนี้มากเลยทนายแก้วกลับไปยัง เอากลับมาเลย
คือมีนสุดยอดตอนนี้มีนน่ารักมากค่ะทุกคนมีนหมดเลย
อ่า
นี่ เขาบอกว่าพี่จ๋าอย่ากันซีนเนี่ยเอาอีกแล้ว ทำไงอ่ะ
เออเขาหาว่าผมกันซีน
ยังคอมเมนต์ยังยังยังเหมือนเดิมยังวิ่งอยู่
ยังมีเหมือนเดิม
นี่ดูคำนี่คุณคุณ
เสียงไม่แตกเลยพี่